อนหลังให้ ทุกคนไปดูย้อนหลังได้เลย สนุก โอเค งั้นต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไปหาอาบน้ำล้างหน้าสระผมละ เดี๋ยวจะถ้าแบบ หยิบให้ดูจอยๆ มาแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคน ไปเทรนทวิตต่อเหรอ โอเค สู้ๆ เดี๋ยวชมพูไปช่วย บ๊ายบาย แคปไหม อยากแคปไหม เอาไหนๆไหม เอายัง หนึ่ง สอง สาม คิวกูไม่ใช่ชมพู ขอบคุณค่ะ เอาอะไรอีก เดี๋ยวนึกก่อนนะ เก็บไว้เล่นไง เผื่อไปตัด มีไหม มีประโยคเด็ดอีกไหม ชมพู I love ค่ะ I love นะคะ จุ๊บจุ๊บ เอาอีกไหม กูก็ลูกพญานาคหมื่น มามา กูก็ลูกพญานาหมื่น มึงจะให้กูเงียบปากเหรอ เหรอหรือ กูก็ลูกพญานาหมื่น มึงจะให้กูเงียบปากหรือ เพื่อนพายคืออะไรอ่ะ ตามไม่ทัน นะตอนนั้นก็ตามไม่ทัน ตอนนั้นก็งงว่า เอ๊ะ เขาเพิดพายอะไรกันเยอะแยะ แต่น่าจะแบบเป็นคำเป็นวลีฮิตชิปุทุกคนขอบคุณมากๆนะคะ ต่อจากนี้ก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ชมพูด้วยนะ พยายามตั้งใจแล้ว พยายามที่จะไปต่อให้ได้ ถ้ามันผิดพลาดตรงไหนอะขอโทษเลย ขอโทษจริงๆ ถ้ามันไม่ถูกใจใครหรือว่าแบบมันเล่นไม่ถึง inner มันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าแบบ ก็คือถ้าเจ้คิดว่าเจ้เล่นดีกว่า ก็ไปเล่นเองสิคะ ได้ปะเป็นมีมอีกแล้วปะ โอเค ไปละ ขอโทษนะทุกคน ถ้าเกิดสมมติว่ามันแบบมีตรงไหนที่มันผิดพลาดไป เดี๋ยว ต่อไปก็จะพยายามให้มันมีข้อผิดพลาดน้อยที่สุด แต่ถ้าเกิดจะบอกว่าไม่ให้ผิดพลาดเลย หนูอ่ะไม่รับปากเลย ไม่สามารถรับปากใครได้เลย เพราะว่า มันยังไม่เกิดขึ้นอ่ะ ไม่รู้อ่ะ อืม รอดูนะ สู้